เมสุมิชาจลาเวละมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุรยะมัชฌะปมาทฐานาเวละมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุคติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ สา
สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโส
สา
ทะเย
ธุ คณะครูอาจารย์และนักเรียนทุกคนนะครับตั้งนะโมพร้อมกันเพื่อจะถวายพระ ตันทุรานิ จตุปัจจยานิ สัปปริวารานิ ภิกขุสังฆสา โอโนทยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ตันทุรานิ จตุปัจจยานิ สัปปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีคารตัง ทิตายะ สุขายะ หลังจากที่ท่านผู้อำนวยการประเคนจตุปัจจัยแล้วก็ให้นักเรียนทุกคนตอนพระคุณเจ้าให้พรนะครับขอให้เรียนทุกคนตั้งใจสวดน้ำเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้ปู่ย่าตายาย และดวงวิญญาณต่างๆทั่วๆไป ครับนักเรียนตั้งนะโมเลยนะครับ คุณเจ้านิมนต์ให้พรเลยนะครับนักเรียนตั้งนะโมพร้อมกันนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา
พโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโนจาตารโอธรรมาวาทันติอายุวันโนสุขัง ภาลัง
กลับพายครั้งนะครับอรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนะ
เดินบอกเขา
ถุงไปเลยนะเฮ้ย เฮ้ยเขาไปเอาถุงข้างใน ในโรงอาหารไปเอาถุงมา
นะครับนักเรียนที่ยังไม่ได้ใส่บาตร มาด้านนี้ได้นะครับพวกข้าวสาร พวกอาหารเหลือเลยครับพวกข้าวสารพวกอะไรต่างๆนะครับมาตั้งของใหม่ได้เลย ครับ
เอาข้าวหลวงพ่อไว้
ครับ นะครับ ด้านนี้เลยนะครับ ได้นะครับ
เมื่อกี้ถ่ายเป็นรูปแล้วเดี๋ยวไปถ่าย
อ้าวหนีไปแล้ว ขอบคุณมากๆแล้ววันนี้มานั่งแตะ ใครวะ
ใช่แบบต้ม จับมา
ไม่มีเสียงเลยเรื่องไงเนี่ย ม.ต้นคนสุดท้ายครับ
พนมมือครับ อรหังสัมมาสัมพุทโธสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ ลำดับต่อไปเรียนเชิญครูสุดาพร
ผู้อำนวยการเดชาสมบูรณ์พงกิจประธานในพิธีขึ้น เรียนเชิญที่แท่นรับรายงานพร้อมทั้งเป็นประธานในการเปิดต่อไปค่ะ และลำดับนี้เรียนเชิญอาจารย์วัชราภรณ์มาศหมายหัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยกล่าวรายงานต่อท่านประธานในพิธีค่ะเรียนเชิญ
เรียนท่านประธาน คณะครู นักเรียน และบุคลากรทางการศึกษาทุกท่านค่ะ ข้าพเจ้านางวัชราภรณ์มาศหมาย ในนามตัวแทนคณะครูกลุ่มสาระการเรียนรู้วิชาภาษาไทย มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ท่านให้เกียรติมาเป็นประธานในการเปิดงาน วันย้อนรอยไทยก้าวไกลสู่อาเซียนในครั้งนี้ ในปีการศึกษา 2555 นี้ กลุ่มสาระการเรียนรู้วิชาภาษาไทยโรงเรียนพุทธชินราชพิทยา ได้ดำเนินการจัดทำโครงการสนองนโยบายกรมสามัญศึกษา ตามพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ ว่าด้วยการจัดการศึกษาต้องยึดหลักว่า ผู้เรียนทุกคนมีความสามารถเรียนรู้และพัฒนาตนเองได้ และถือว่าผู้เรียนมีความสำคัญที่สุด กระบวนการจัดการศึกษาต้องส่งเสริมให้ผู้เรียนสามารถพัฒนาตนเองตามธรรมชาติและเต็มศักยภาพ และเป็นที่ทราบกันดีแล้วว่า ในปีพุทธศักราช 2558 ประเทศไทยจะได้เข้าสู่การเป็นประเทศสมาชิกประชาคมอาเซียน ซึ่งจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง ทั้งในกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยโรงเรียนพุทธชินราชพิทยา จึงได้ดำเนินโครงการกิจกรรม ย้อนรอยไทยก้าวไกลสู่อาเซียน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมและรักษาเอกลักษณ์ ประเพณีและวัฒนธรรมที่แตกต่างกันของแต่ละประเทศ ตลอดจนส่งเสริมความเข้าใจอันดีระหว่างประชาชนในแต่ละประเทศสมาชิก และเตรียมความพร้อมเพื่อเข้าสู่ประชาคม
และแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ
และผมรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่รับเกียรติให้มาเป็นประธานในการจัดงาน วันย้อนรอยไทยก้าวไกลสู่อาเซียนในครั้งนี้ และจากวัตถุประสงค์การจัดกิจกรรมดังกล่าว และในทาง กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยและที่จัดขึ้นในครั้งนี้ และเพื่อต้องการส่งเสริมและให้นักเรียนทุกคน ได้รักษาเอกลักษณ์ประเพณีและวัฒนธรรมของไทย อีกทั้งวัฒนธรรมที่แตกต่างกันของแต่ละประเทศ ตลอดจนส่งเสริมความเข้าใจอันดี ระหว่างประชาคมในแต่ละประเทศสมาชิก และเตรียมความพร้อมเพื่อเข้าสู่ประชาคมอาเซียน มุ่งเน้นให้นักเรียนได้แสดงออกถึงความรู้ความสามารถของแต่ละบุคคลและสังคม นับว่าการจัดกิจกรรมของกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย เป็นการขับเคลื่อนนโยบาย ซึ่งมีความสำคัญอย่างยิ่งในการจัดกิจกรรมวันนี้ ผมขอทำความเข้าใจกับท่านและเกี่ยวกับนโยบายระหว่าง นโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ ที่ได้แถลงนโยบาย ในเมื่อปี 2555 นี้
ในพิธีได้ รั่นกลองทัดซึ่งเป็น ดนตรีวัฒนธรรมของไทย
ตีไงเนี่ยสองข้าง
เหมาะสมกับความเป็นไทยค่ะ รัวกลองทัดเลยค่ะขอเสียงปรบมือแสดงความยินดีแล้วก็ชื่นชมที่เราทุกคนได้เป็นผู้สืบสานความเป็นไทยค่ะ ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการเป็นอย่างสูงค่ะ
ยกใหม่ค่ะยก น่าจะปิดท้ายตุ้ม
ขอกราบขอบ